ที่สำคัญค่ะคุณลูกค้าจ๋าใช้เงินออกรถ 800 บาทนั้นแล้ว สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะติ๋วจะพาไปชมรุ่นไหนนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมทีละจุดทีละจุดกันก่อนเลยนะคะว่าในส่วนของตัวรุ่น 60 ปีนั้นนะคะ แล้วก็รุ่นตัวธรรมดามันแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็ในส่วนรุ่นนี้ที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยค่ะเป็น 2.4 มิดออโต้รุ่น 60 ปีนะคะ แล้วมันแตกต่างจากตัวรุ่นธรรมดายังไงทีละจุดกันไปเลยค่ะนะคะ อันดับแรกเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นมิดธรรมดาเนี่ยค่ะ จะเป็นตรงเนี้ยจะเป็นโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าจ๋าแต่ว่าในส่วนของตัว 60 ปีนี้จะเป็นสีดำค่ะ สีดำ piano black แบบนี้เลยนะคะ เป็นดำเงาแบบนี้เลยค่ะนะคะ อันนี้คือในส่วนของรุ่น 60 ปีที่คุณลูกค้าเห็นชัดเจนเลยนะคะต่อมาค่ะคุณลูกค้าจ๋าตามติ๋วมาทีละจุดทีละจุดกันไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนี้เป็นรมดำนะคะ เป็นรมดำแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วต่อมาค่ะนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหลังคาค่ะคุณลูกค้าจ๋า เห็นนะคะ จะเป็นหลังคาสีดำค่ะ อันนี้คือรุ่น 60 ปีนะคะ ก็คือเราจะทำเป็นหลังคาสีดำมาให้ อันนี้เฉพาะรุ่น 60 ปีค่ะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้หลังคาสีดำนั้นต้องสั่งจองรุ่น 60 ปีเท่านั้นค่ะ ก็จะแรปแบบนี้มาให้จากโรงงานนะคะ ก็คือเป็นรุ่น 60 ปีหลังคาดำนะคะ แล้วต่อมาค่ะนะคะ จะเป็นในส่วนของล้อแม็กค่ะคุณลูกค้าจ๋า ล้อแม็กเนี้ยจะเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะนะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากตัวรุ่นมิดธรรมดา ก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะ เป็นสีดำแบบนี้แล้วเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กสีดำแบบหล่อๆ เท่ๆ ดุๆ แบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วมีสัญลักษณ์ในส่วนของตัว 60 ปีติดด้านข้างค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยค่ะ Hilux เนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของรุ่น 60 ปีนะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่น 60 ปีนั้น เป็นมือจับสีดำค่ะ คุณลูกค้าจ๋า จะเหมือนกับตัว Rocco เลยนะคะ เป็นมือจับสีดำแบบนี้ อันนี้คือ 60 ปีนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี่ค่ะ จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ ตัวครอบฝา ตัว ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีดำค่ะคุณลูกค้าจ๋าถ้าเป็นตัวรุ่นมิดธรรมดาจะเป็นโครเมียมนะคะ ก็จะเห็นแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าอย่างชัดเจนเลยว่ารุ่น 60 ปีมันแตกต่างจากรุ่นตัวมิดธรรมดายังไงนะคะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยก็จะเห็นอย่างชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ นะคะติ๋วก็อธิบายข้างต้นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันค่ะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะติ๋วจะพานำชมคลิปนี้ยาวๆหน่อยนิดนึงนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะนะคะจะเป็นสัญลักษณ์อย่างที่ติ๋วเรียนแจ้งตั้งแต่ด้าน แรกนะคะว่าจะเป็นสัญลักษณ์ในส่วนของตัวหนังสือ Hilux จะเป็นสีดำค่ะแล้วก็ Revo จะเป็นสีดำค่ะนะคะอันนี้คือเป็นตัวรุ่น 60 ปีค่ะนะคะในส่วนของเซ็นเซอร์ท้ายก็มาพร้อมให้เหมือนเดิมกันชนท้ายก็เหมือนกันค่ะเป็นสี กันชนท้ายก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆตัว Rocco นะคะจะเป็นสีเทาดำแบบนี้เลยค่ะแล้วในส่วนของตัวเปิดประตูด้านท้ายจะเป็นสีดำค่ะเหมือน Rocco เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะในส่วนของตัวรุ่น 60 ปีนี้จะมีความคล้ายคลึงในส่วนของตัว Rocco บ้างบางส่วนค่ะแต่แค่ไม่มีตัวชุดแต่ง roll bar อะไรมานั่นเองค่ะนะคะนี่เลยค่ะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะในส่วนของตัวรุ่น 60 ปีค่ะนะคะแล้วในส่วนของตัวรุ่น 60 ปีนี้ที่คุณลูกค้าของติ๋วได้แคมเปญใช้เงินออกรถ 800 บาทนั้นได้ของแถมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ ในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะที่คุณลูกค้าของติ๋วใช้เงินออกรถ 800 บาทนะคะได้ของแถมอะไรบ้างนะคะแล้วที่สำคัญค่ะคุณลูกค้าจ๋าใช้เงินออกรถ 800 บาทนั้นแล้วได้ดอกเบี้ยถูกพิเศษด้วยนะคะ2 บาทนิดๆและที่สำคัญผ่อนอยู่ที่ 84 งวดหรือว่า 7 ปีนะคะผ่อนยาวๆไปเลยแล้วดอกเบี้ยถูกพิเศษเท่านั้นนะคะติ๋วให้แคมเปญนี้สำหรับคุณลูกค้าที่ทักมาหาติ๋วเท่านั้นนะคะเราจะมีแคมเปญพิเศษนี้ให้นะคะเดี๋ยวเรามาชมกันก่อนเลยค่ะว่าติ๋วให้ของแถมอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าที่สำคัญเลยนะคะที่ต้องเห็นก็คือเป็นตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงหน้านั่นเองค่ะนะคะ อันนี้แทบจะมีทุกคันอยู่แล้วค่ะคุณลูกค้าอย่าเพิ่งเบื่อติ๋วกันนะคะก็คือว่าตัวนี้มีช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงหน้าแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋า คือตัวนี้เน้นย้ำเลยค่ะก็คือถ้าติดไปแล้วเนี่ยจะสะดวกสบายมากในการเวลาที่คุณลูกค้า จะเปิดกระโปรงหน้า เช็คในส่วนของเครื่องยนต์ เช็คในส่วนของอะไรต่างๆ ในเครื่องยนต์หน้ารถนะคะ จะสะดวกสบายมากเวลาเปิดรถหรือว่าปิดรถนั่นเองค่ะ เพราะว่าในส่วนของตัวติ๋วเองนั้นนะคะติ๋วใช้เองติ๋วลองทดลองใช้เอง รู้สึกว่ามันสะดวกสบายมาก ถ้าไม่มีนี่คือแบบแทบจะไม่มีแรงเปิดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสูงมากเลยนะคะ แล้วก็สูงมากปิดเปิดสะดวกสบายมากเลยค่ะอันนี้ในส่วนของตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงหน้านะคะ ก็คือสั่งติดตั้งให้เลยนะคะอ่ะต่อมาค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของกันสาดข้างค่ะนะคะ อันนี้มีทุกคันเลยค่ะนะคะเป็นของแท้โตโยต้าเหมือนกันค่ะ ได้การรับประกันจากโตโยต้านั่นเองนะคะ แล้วก็รถคันนี้ของคุณลูกค้าของติ๋วนะคะ สั่งติดตั้งฟิล์มอยู่ที่บานหน้า 60 รอบคัน 80 ค่ะ เป็นฟิล์มดำนั่นเองนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ดูหล่อดูเท่ดูดุเนาะนะคะ คุณลูกค้าจ๋าจะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งจะ match กันมากๆเลยนะคะ ก็คือรถสีขาวหลังคาสีดำแล้วก็ฟิล์มสีดำแล้วก็ตัวในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็สีดำอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะ match กันมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสวยมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ค่ะนะคะ เบ้ารองมือเปิดโครเมียมหรือ Kevlar ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าอันนี้แล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยนะ อยากจะติดแบบ Kevlar ก็ได้ อยากจะติดแบบโครเมียมก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวติ๋วสั่งติดตั้งให้นะคะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวติ๋วพาไปชมในส่วนของด้านท้ายพร้อมๆกันค่ะมาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาดู
คุณลูกค้าจ๋านะคะ ด้านท้ายนะคะ ติ๋วก็จะสั่งติดตั้งในส่วนของตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงท้ายให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งถ้าคุณลูกค้าได้ใช้ในส่วนของตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงท้ายเนี่ย มันจะดีมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนี่เลยค่ะ ก็คือมือเดียวได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงท้ายนะคะ แล้วก็กระบะ liner นะคะ เป็นของ Toyota แท้นะคะ เป็นเกรดพรีเมียมนั่นเองค่ะนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงท้าย กระบะ liner เป็นเกรดพรีเมียมของ Toyota แท้นะคะ แล้วที่สำคัญค่ะคุณลูกค้าจ๋าซึ่งตัวนี้นะคะคุณลูกค้าของติ๋วนั้นนะคะได้แคมเปญดอกเบี้ยถูกพิเศษนั่นเองค่ะ ซึ่งดาว ใช้เงินออกรถ 800 บาท แล้วได้แคมเปญดอกเบี้ยถูกพิเศษ 2 บาทนิดๆ แล้วผ่อน 84 งวดเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแคมเปญนี้มันจะหายากมากเลยนะคะ ก็เลยอันนี้คือได้แคมเปญนี้แล้วก็ได้ดอกเบี้ยแล้วก็ได้ของแถมตามนี้เลยนะคะอ่ะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าในส่วนของตัวรุ่น 60 ปีนะคะ ติ๋วก็พานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Revo 2.4 Mid Auto ในส่วนของตัวรุ่น 60 ปีนั่นเองค่ะว่าแตกต่างกับรุ่นธรรมดายังไง แล้วก็ได้แคมเปญอะไร แล้วก็ได้ของแถมอะไรบ้างนะคะ ติ๋วพานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าที่สำคัญออกรถ 800 บาทค่ะ คันนี้นะคะ แล้วก็ได้แคมเปญดอกเบี้ยถูกพิเศษด้วยผ่อนอยู่ที่ 84 งวดนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังชมรับชมอยู่นะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมทัก Line ID หาติ๋วนะคะ คุณลูกค้าจ๋ารีบสั่งจองมาได้เลยนะคะ ก่อนที่แคมเปญดอกเบี้ยจะเปลี่ยนแปลงนะคะค่ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าที่กำลังรับชมอยู่นะตอนนี้นะคะ ติ๋วต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่กำลังรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ให้กับคลิปของติ๋วทุกๆ คลิปด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ โดยการกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คุณลูกค้าจ๋าขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ